สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเนาะ มื้อนี้ครับ มาติดตาม การเฮ็ดการเกษตรของผมครับ เป็นการปลูกหมากฟักหอมในพื้นที่ เก้า ไร่นะครับเนาะ เช่าที่ดินเพิ่นพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามมื้อแลงครับ ตอนนี้ครับอยู่ในขั้นตอนการไถกบปุ๋ยฆ่าหญ้านะครับเนาะ กบปุ๋ยแล้วก็ฆ่าหญ้าไปในตัวครับ หมากฟักกำลังงามครับพี่น้อง แต่ในแปลงนี้ครับ มีการตัดยอดแต่งกิ่งครับ ตัดยอดครับผม อ่า บ่แม่นแต่งกิ่งตัดยอดเมนครับ เฮ็ดให้เครือยังบ่ยาวปานใดเนาะครับเนาะ ธรรมดาปกติแล้ว อ่า เครือหมากฟักในแปลงนี้สิยาวกว่านี้แล้วครับ ตอนนี้ก็หลังจากตัดเครือเมนเถาเมนไปแล้วก็ ตอนนี้กำลังเริ่มแตกแขนงมาใหม่ครับ กบปุ๋ยไถฆ่าหญ้าอยู่สองมื้อจังแล้วครับ ด้วยปริมาณพื้นที่ครับ มันยาวพี่น้อง สามร้อยกว่าเมตรเกือบสี่ร้อยเมตรครับ ความยาวของแปลง เฮ็ดให้การไถฆ่าหญ้าไถกบปุ๋ยก็เฮ็ดให้อ่ามันช้าเนาะครับเนาะ สองมื้อจังแล้ว มื้อแรกใช้รถไถเดินตามสองคันครับ การไถกบปุ๋ยครับ มันสิช้าจักหน่อยบ่คือเราไถอ่าไถเพื่อฆ่าหญ้าธรรมดาครับ ไถกบปุ๋ยตอนที่มีหมากฝักแล้ว มันสิไปได้บ่ไวครับ เพราะว่าถ้าเราไปไวก็เฮ็ดให้ดินที่เราไถขึ้นมาก็มาถมต้นของมันนะครับเนาะครับ ต้นนี้ครับ หลังจากตัดเครือเมนมาแล้วครับกำลังเริ่มแตกแขนงมาใหม่ครับ เริ่มเริ่มแตกแขนงแต่เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักครับ แต่ตกบ่เหิงเฮ็ดให้น้ำมันแห้งเฮ็ดให้การกบปุ๋ยก็เฮ็ดได้คือเก่าครับ อาชีพเกษตรครับ หารายได้จาก การทำการเกษตรนะครับเนาะเป็น อา อาชีพ หลัก เป็นการหา รายได้หลักของผมครับเฮ็ดการเกษตร ทุกอย่างซึ่ง ในแต่ละเดือนครับผมสิ ผลิตสินค้าเกษตร ออกสู่ตลาดครับหลายอย่างครับ บางเดือนก็ หลายสิบตันนะครับเนาะอย่างเป็น ประเภท มะเขือเทศหรือว่าหมักฟักหอมนี่ครับ บางเดือนนี่ก็หลายสิบตันพี่น้องอย่างแปลงนี้ครับ ถ้าสามารถ เฮ็ด ได้รักษาได้ก็ได้หลายสิบตันอยู่ครับ ที่เคยเฮ็ดมาเป็นอย่างนั้นครับ แต่แปลงซี่ไร่ที่ ผมได้ลงคลิปไปก่อนๆครับเป็นดินเหนียวครับเฮ็ดลำบากเฮ็ดยากพี่น้อง ถ้าผู้ใด เฮ็ดในดินเหนียวหน้าฝนนี่เฮ็ดยาก ได้เวลากบปุ๋ยก็กบบ่ได้ครับเพราะว่าเวลาเฮาไถ เฮ็ดให้ ดินเหนียวมาติดผานครับ ถ้าไถแล้วกบปุ๋ยแล้ว ฝนตกมาดุมาบ่อยก็เฮ็ดให้ดินมันแน่น ดินมันแน่นแล้วเฮ็ดให้ราก หมักฝักเดินไปยากครับ แต่ทีนี้การกำจัดหญ้ากำจัดบ่ได้ครับ เพราะอย่างเพราะว่า ถ้าดินเหนียวได้แน่นฝนตกมันมันแน่นแล้วมันถอดบ่ค่อยขึ้นครับ เกิดปัญหาเลยแปลงนั้นสำหรับแปลงสี่ไร่เนาะครับเนาะ อัน พี่น้องแปลงนี้ สำหรับแปลงนี้ครับ ถือว่างามขนาดครับแปลงนี้ ถ้าเป็นดินเหนียว อันนี้เป็นดินเหนียวครับ บริเวณนี้ เป็นดินเหนียวมันเป็นโพนครับบริเวณนี้กับบ่หลายครับประมาณ สามสี่ เมตรครับ ไถดินทรายเข้ามากบแล้วก็งามคือเก่าพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลง ใกล้สิค่ำ ซึ่งพืชหลายๆอย่างหลายๆชนิดหลายๆตัว ก็ เฮ็ดออกสู่ตลาดตลอด ซึ่งผลผลิต ในส่วนของผมที่ออกสู่ตลาดช่วงนี้กับมีแต่มะเขือเปราะครับ หมักฝากแปลงสี่ไร่อ่าหนึ่งงานอันนั้นก็ ออกมากแล้วครับ ออกมากออกหน่วยแล้วแต่ยัง อ่ายังบ่ม่วนปานใดแต่หญ้าบ่ต้องห่วงครับพี่น้อง หญ้าหกเลยครับตอนนั้นหก เข้าก็สิบ่ได้ เป็นการปลูกหมากฝักแปลงสี่ไร่หนึ่งงานนั้น เป็นการปลูกหมากฝักที่ยากที่สุดครับตั้งแต่เฮ็ดสวนฝักมาครับ แต่สำหรับแปลงนี้คาดว่าสิบ่ยากปานใด คอยติดตามเบิ่งนะครับเด้อว่า อ่าฝักของผมแปลงนี้ครับที่ได้จักตันนะครับเนาะที่สามารถเฮ็ด อ่า ทำรายได้ให้ ได้ถึงหกหลักอยู่บ่ครับหรือว่าจั่งใด เบิ่งเครือครับพี่น้อง ใส่ปุ๋ยแล้วได้กินปุ๋ย กำลังเริ่มงามครับ เพี้ยก็บ่ค่อยมีครับแต่บ่ค่อยมีดอกพี่น้อง แต่เพี้ยบ่ค่อยมีบ่ค่อยเห็นครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้ครับคือนอนหมอบแบบนี้ครับลักษณะนี้คือ อ่าเพี้ยบ่มีนะครับเด้อเพี้ยบ่ค่อยกินบ่ค่อยมี ถ้ายอดมันยกขึ้นมาเนี่ยหมายถึงมันเป็นเพี้ยครับเพี้ย อ่าพวกเพี้ยไฟครับ พวกแมงวีขาวครับดูดน้ำเลี้ยงจากใต้ใบของมันจากยอดของมันครับเฮ็ดให้ ยอดมันยกขึ้นมาและหลังจากยอดมันยกขึ้นมาแล้วถึงแม้สิ อ่า ฉีดยาดีจังใด รักษาหาย ที่อยู่ในยอดที่มันยกมันชูขึ้นมานะครับ ก็ ใบก็ด่างคือเก่านะครับเนาะแต่หลังจาก ใบมันด่างแล้ว ตัวที่ เพี้ยไฟกินยอดมันนี่ครับมันก็ ถ้าเรารักษาหายก็ มันก็สิ มันก็สิทอดออกไปอีกประมาณ เจ็ดแปด ข้อ มันก็สิสีเหลืองแค่นั้นแล้วก็ หลังจากนั้นก็ใบมันสิกลับมาเขียวคือเก่าถ้าเพี้ยไฟหรือว่าอ่าแมลงบ่มากินมันอีก ครับเป็นการเฮ็ดอาชีพเกษตรนะครับ เป็น วิถีของ ชาวอีสานของที่เราเฮ็ดเกษตรเฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับเฮ็ดสวน แต่นาบ่ค่อยได้เฮ็ดผมเฮ็ด อ่าสวน เฮ็ดสวนเฮ็ดอ่าสวนพริกสวน หมากฝักมะเขือเทศอ่าสีดามะเขือเทศท้อแล้วก็ อ่าเป็นมะเขือเปราะครับเฮ็ดหลายๆอย่างอยู่ครับ หลังจาก กบปุ๋ยมื้อนี้ไปแล้วครับ ประมาณอีกเดือนกว่าๆก็สามารถเก็บผลผลิตได้ครับ แต่ถ้าเกิดฝนตกหนักหรือว่าฝนตกหนักหรือว่ามันแล้ง มันขาดน้ำก็ อาจจะให้การเก็บเกี่ยวผลผลิตมันยืดออกไปอีกจักหน่อยก็ได้ครับ ก็บ่แน่นอนครับให้เฮ็ดการเกษตรเนาะเฮาสิ อ่า ระบุเฉพาะเจาะจงบ่ได้ครับบางทีก็คลาดเคลื่อนไปแน่ครับ คอยติดตามเบิ่งนะครับเด้อว่าผลผลิตสิได้จักตันครับสำหรับแปลงนี้ อาสิได้ เป็นเงินเท่าไหร่ ก็คอยติดตามเบิ่งว่าผมสิสามารถ เฮ็ดผลผลิตได้หลายอยู่บ่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะพี่น้อง ไว้ติดตามในตอนต่อไปคลิปต่อๆไปครับในการเฮ็ดเกษตรของผมครับ สวัสดีครับ